ร้าน Easy Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map anime defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map Anime Reborn อีกแล้ว โดยวันนี้นะครับผมจะมาแจกตัวไฟล์ AFK Macro นะครับแล้วก็ทำเป็นแบบเล่นที่ลงด่านง่ายๆเพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนว่าหลายคนเนี่ยจะมีปัญหากับการสุ่มนะครับแล้วมันเคลียร์ไม่ผ่านนั่นเอง โดยในคลิปนี้เราจะทำเป็นเซตที่แบบว่า safe ที่สุดนะครับ โดยจะเลือกแค่ฝั่งซ้ายสุดอย่างเดียวครับ คือเป็นการ buff ตัวเอง เพื่อให้เราสามารถลงต่อได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่แพ้นะครับ ก็ถือว่าแจ้งอัปเดตไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้มีpatch note ใหม่เข้ามาแล้วมีโค้ดใหม่นะครับ ตอนนี้ครับมีการันตีสำหรับตัวแคปซูลแล้วก็คุณจะมีการันตีให้แล้วนะครับ ตอนนี้ครับตัวแคปซูลเนี่ยก็โชว์แล้วครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ โอกาสเราได้โกฮังในด่านเนี่ยครับเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ตอนนี้ครับมีการ buff Secret Drop Chance ในแคปซูลครับก็คือเพิ่มโอกาสให้เราได้รับตัว Secret ในแคปซูลเนี่ยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวละคร Shiny นะครับ Secret Drop เท่านั้นที่จะโชว์ใน Message นั่นเอง แล้วก็คุณสามารถทำคูณสาม Shiny Chance ได้ครับ ผ่านการ stack ระหว่างน้ำยา Shiny แล้วก็ Game Pass Shiny Hunter โดยที่ตอนนี้ครับก็มีโค้ดใหม่เป็น free ticket อันนี้ครับ แล้วถ้าสำหรับใครนะครับที่ซื้อตัว bundle ไปนะครับแล้วเหมือนมัน bug ก็เอาโค้ดนี้ไปใส่ครับก็จะได้ตัวอ่า Red Ticket ครับจาก bundle คืน ก็จาก patch note ก็มีเท่านี้นะครับตอนนี้ก็ถ้าคุณจะดูได้เลยว่าเอาเมาส์ไปชี้ที่แคปซูลเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับว่าตอนนี้มีคูณสามครับ Shiny Luck นะครับมี rare มี Mythical Secret Exclusive Legendary อะไรอย่างนี้ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกชัดเจนแล้ว และส่วนโกฮังที่อยู่ในด่านเนี่ยก็มีการปรับเปอร์เซ็นต์แล้วครับเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้านบน ก็เราจะไปลงด่านเลยดีกว่าครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกเป็นเซตที่ลงผ่านได้แบบชัวร์ๆเลยดีกว่าครับ โดยตัวละครเนี่ยก็ใช้เหมือนเดิมเลย ผมจะเปลี่ยนจากตัวดำเป็นลูเคียแล้วกันครับ เพราะเป็น stun อยู่นั่นเอง ก็ถ้ากังวลเรื่องของโล่หรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นให้มันดับได้ไกลมากขึ้น คุณก็หยิบตัวตีโล่ไปครับที่เป็นไฮบริดไป คุณจะหยิบโกคูไปเคลียร์ก็ได้ครับ เพราะว่ามันมี damage หรือว่าคุณจะหยิบตัวไฮบริดอีกตัวอย่างเจนอสเอาไปคอยตัดโล่เฉยๆก็ได้เช่นกันครับ โดยในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นแค่ตัวของเจนอสนั่นเอง เพราะว่าเราจะไม่อัปเกรดกัน ด้วยด่านครับ ตอนนี้เหมือนว่าผมมีด่านแค่ อืมเนี่ยครับจะต้องเห็นคุณผมไม่มีด่านตัวเวซิตี้นะครับ แต่ว่าไปผมจะทำตัวของ Red Army HQ ไปด้วยเลยครับ เพราะว่าใครหลายคนเนี่ยจะต้องทำ quest ใช่ไหม มันคือ quest ตรงนี้ครับที่คุณต้องเคลียร์ ห้าร้อย wave ครับจากด่านนี้ แล้วก็ต้องเคลียร์ในส่วนของด่านนี้นะครับให้จำนวนมอน แล้วมีลงด่านเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ก็เล่นกับเพื่อนเนี่ยคุณอาจจะต้องเคลียร์กันเอง แต่ว่าถ้าคุณจะทำ quest ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น AFK ตัวนี้ให้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในด่านที่เรียบร้อยแล้วตาแรกเราจะปล่อยแพ้ก่อนนะครับ คือด่านนี้เนี่ยมันทางเล่นเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ตอนเคลียร์มอนเนี่ยมันจะช้ามากครับ คือถ้าเราเคลียร์มอนกองแรกได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยโดยผมจะ set up ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ ตรงนี้ให้คุณนะครับ เอากรอบคำว่าสตาร์ทนะครับมาอยู่ตรงนี้ แล้วจากนั้นครับก็กดสตาร์ทไปเลยแล้วก็ปล่อยแพ้ไปก่อน จากนั้นครับกดตัว O ทั้งหมดสองทีครับหนึ่ง สอง โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะได้มุมที่เราจะเล่นกันแล้ว จากนั้นครับ เปิดตัว T ข้างๆมาครับ เป็น unit หน้าต่าง Manager ตรงนี้เราต้องใช้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ปล่อยแพ้ได้เลย เราจะต้องปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับหนึ่งตา เพราะว่าเราจะไปกด replay กัน ไม่ใช่เหมือนว่าจะปรับเรื่องสูตรปล่อยแพ้มาแล้ว มันต้องเคลียร์เคลียร์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมาใช้วิธีนี้กัน ไปครับ อย่างแรกครับ กดพร้อมที่จะอัด macro ครับ กด Continuous Playback ครับ เปิดเอาไว้ แล้วก็ Record Hotkey ครับ ตั้งเป็น เอฟ แปด นั่นเอง มา ผมจะอัดไปพร้อมทุกคนเลย แล้วเดี๋ยวก็จะแจกตัวนี้ไปให้ด้วยนะครับ กด เอฟ แปด ครับ เริ่มอัด เริ่มมาลงมากด replay ตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็ผมจะวางตัวละครบูมานะครับตรงมุมนี้เลย นี่ มุมนี้เลยครับ คือมันอาจจะจบช้าหน่อยครับด่านนี้ เพราะว่าทางเรือเนี่ยมอนมันเข้าถึงเร็วมาก นะครับ พอ wave สองปุ๊บ เราจะมีเงินใช่ไหมครับ สามารถวางตัวเจนอสเคลียร์ได้เลยอย่างนี้ เราก็จะเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ ก็ให้มันมีเวลเท่าไหร่เพราะว่ามอน wave ต้นเนี่ยเลือดน้อยมากครับ เราเงินพอดีเราก็วางตัวนี้ไปบูมาก โอเคครับ จากนั้นเราก็วางตัวช่วยเลย รีบวางมีฮอกช่วยเลยครับ ประมาณนี้ วางหลังไว้เลย แล้วเราก็วางหนวดขาวตรงมุมนี้เลย เราหยิบการ์ดฝั่งซ้ายสุดเสมอนะครับ อันนี้ที่ safe ที่สุดเนี่ยครับผมจะวางลูเชียไว้ด้วยนะครับ ไว้คอย freeze ศัตรู คือผมจะวางลูเชียหลังจากกรอบฝั่งขวาผมเนี่ยครับ เต็มหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ แต่ว่าตัวอื่นที่ผมโชว์ไว้ตรงนี้ก็คือตัวที่เราจะอัพกัน ส่วนเจนอสเนี่ย อันนี้ผมวางเพื่อเคลียร์หน้านะครับ เราก็เลยจะเสียช่องหนึ่งไปเลย ก็จากนั้นครับ อัปเกรดเลย ปล่อยอัปเกรดนี้ไปเลยครับ ถ้ากังวลเรื่องตัวละครบินเนี่ย คุณต้อง อีโวตัวหนวดขาวมาด้วยนะครับ เพราะหนวดขาวเนี่ย พอ อีโวแล้วเนี่ย การโจมตีแรกก็เป็นไฮบริดเลย หรือว่าคุณจะใช้ตัวละครไฮบริดหลักๆเลยก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะต้องอัดแยกเอานะครับ แล้วก็ลองเงินเด้งมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่อัพ Speed Wagon นะครับ เดี๋ยวพอบูมาเสร็จผมจะเป็นอีกเซตหนึ่งผมจะวางตัวละครเพิ่มนั่นเอง ผมจะวางตัวมีฮอกเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีฮอกเนี่ยมันตีบอสแรงขึ้นครับ ครับก็จะพอดีนะครับ อัปเกรดเสร็จพอดีเราก็จะวางตัวมีฮอกเพิ่มนะครับ นี่เราก็หามุมเลยว่าจะวางไหนวางนี้ก็ได้ มุมนี้นะครับ ก็วางให้ครบสี่ตัวเลยมีฮอก จากนั้นครับผมก็จะอัปเกรดนะครับตัว Speed Wagon เลย เพราะว่า wave ตอนช่วงนี้ครับมันเคลียร์ไหวอยู่แล้ว มีการให้เลือกครับ หยิบซ้ายสุดเสมอครับ ถ้าเราจะเอา safe จริงๆ แล้วคุณเห็นไหมก็คือตัวละครผมเนี่ยไม่ได้อัปเกรดเลยสักตัวหนึ่ง ก็ถ้าเอามีฮอกมาคอยตัดบอสครับ เลือดมันจะไหลแบบนี้เลย เคลียร์เร็วมากๆครับ นะครับ ตอนนี้บอสตายแล้ว แล้วก็ Speed Falcon เนี่ยก็อันนี้เรียบร้อยแล้ว ผมจะทิ้ง delay ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อมันไม่ติด แล้วเราก็จะค่อยอัปเกรดกัน ผมจะอัพตัวหนวดขาวนะครับให้เป็น Full เอ อี ก่อนหนึ่งตัว แล้วจากนั้นเราจะไปอัพมีฮอกสองตัวกัน แล้วถ้าเกิดเงินเราเหลือเนี่ยเราก็จะมาอัพหนวดขาวอีกตัวหนึ่งนะครับ คือมันจะค่อนข้างนานนะครับ เพราะมันมีตั้ง ยี่สิบห้า wave เลยนะ พอตอนนี้อัพเต็มแล้วผมก็จะทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ไว้ wave หน้าค่อยอัปเกรดนะครับ โอเคครับ จากนั้นเราก็จะอัปเกรดกันปึ๊บ เรากดตัวมีฮอกไปตัวหนึ่งครับ อัพให้เต็มเลย นี่เนี่ยคุณสามารถกดติ๊กสองอันไปเลยก็ได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะกระจายอัพกัน พอสุดท้ายเนี่ยเราต้องการให้สองตัวนี้มันอัพเต็มอยู่แล้ว นี่ครับ ขึ้นมาให้เลือกนะครับ เราจะ safe เพราะงั้นเราเลือกซ้ายสุดครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลงให้มันได้ตัว ticket มากกว่านี้ ก็คุณลองทดสอบดูได้ครับว่าทีมของคุณเนี่ยเคลียร์การ์ดได้กี่ใบนะครับ เราก็ลองดูว่าเราเลือกหนึ่งใบใบแรกอย่างเงี้ยแบบตอนช่วง wave สิบอย่างเงี้ยครับ เราเลือกถ้าเจอโล่แบบหนึ่งใบปุ๊บผ่านไหม ถ้าเจอวิ่งเร็วหนึ่งใบผ่านไหม เจอบวกเลือดหนึ่งใบผ่านไหม ก็ลองทดสอบดูครับ ถ้าเกิดว่ามันผ่านเนี่ยคุณก็สามารถอัด macro ผ่านได้นั่นเอง แต่ที่คุณต้อง test ทั้งหมดสามอย่างเลยนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันมีอันไหนที่คุณติด ถ้าเกิดมันติดสักอันนึงเนี่ย มันมีโอกาสที่จะสุ่มมาเจอแล้วคุณก็อาจจะแพ้ได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคุณก็ลองทดสอบดูครับว่า ถ้าเป็นสองใบล่ะจะผ่านไหม ถ้าเป็นสองใบเนี่ยก็ได้ตัวตั๋วเยอะขึ้นเลยนะครับ เป็นเท่าหนึ่งเลย ของมันอันละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สองใบก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณได้ตาละ สองพัน เลย ถ้าเกิดว่าคุณ test ว่าสองใบเนี่ยผ่าน ในกรณีสองใบผ่านคุณต้องลอง test แบบว่า อ่า ถ้าเจอเลือดเลือดหนึ่งเลือดสองนะครับ เลือดหนึ่งเลือดสองผ่านไหม วิ่งเร็วหนึ่งวิ่งเร็วสองผ่านไหม ถ้าเอาจริงเนี่ยเน้นหลักๆเป็นอันนั้นนะครับ โล่ผมว่าทุกคนน่าจะเคลียร์ได้ เพราะว่าผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาตัวละครที่เคลียร์โล่อย่างนี้มากันอยู่แล้วครับเนี่ย ก็คือผมแนะนำให้เอาเจนอสมาตรงนี้ เพราะมันเป็นไฮบริดที่เคลียร์โล่ตัวแอร์ได้ดีครับ นี่เราก็วาง มันวางได้สามตัวก็วางวางไปครับ ให้มันคอยตีตัดโล่อะไรอย่างนี้ให้ไป สบายครับ จากนั้นผมก็จะอัปเกรดโนตขาวอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายแล้ว จากนั้นเราก็จะปล่อยกันแล้วครับ นะครับ มีมันนี้มาให้เลือกนะครับ ก็เลือกซ้ายสุดไป ในกรณีที่เซตที่เอา safe ที่สุดนะครับ นี่ก็ wave ยี่สิบเอ็ด แล้ว แป๊บเดียวน่าจะจบด่านแล้วครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อัปเกรดเต็มทุกอย่างแล้ว ผมจะไม่อัปเกรดอะไรเพิ่มนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเราต้องไปกดตัวนั้น แล้วมันมีโอกาสพลาดนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าตรงนี้ก็ผ่านแล้ว ถ้าอยากอัพก็อัพตัวเจนอสไปก็ได้ครับ อีกตัวหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เราก็ปล่อยได้เลย คือจริงแค่นี้มันก็ผ่านแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณเวลห้าสิบอะไรอย่างนี้ มันจะจบช้าหน่อยนะครับ ประมาณ สิบสี่ สิบสาม นาทีนะครับ ตัวนี้ ครับได้อยู่แค่หนึ่งแสนเอง ก็มีฮอกเคลียร์ได้สบายแล้วครับ เพราะว่าเราอัปเกรดเต็มเลยเดี๋ยวรอบอสเดินมาครับนี่บอสเดินมาแล้ว เวลาจบนี่พอๆกันเลยนะ ไม่ได้นานมาก ถึงขยับออกมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยครับจะมีทั้งหมดสอง phase นั่นเอง เราก็ต้องระวังดีๆครับ phase สองมาแล้ว ก็คือเหมือนบอสมันมีเลือดสองแสนเลยนั่นเอง ก็เนี่ยครับเรามีลูเคียคอยฟีดอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้ผ่านได้อย่างชัดเจนเลย ผมก็จะทิ้งไว้นะเผื่อกรณีที่มันเดินออกไปไกลกว่านี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ไปเลยครับ หนึ่งพัน ตั๋วแบบ สิบสอง นาทีนะครับ อันนี้ก็จะได้น้อยกว่าวิธีตอนแรกแต่ว่ามันโดนแก้มาแล้วไง เพราะงั้นคุณก็เหลือแค่วิธีนี้แล้วครับ test สักรอบนึงแล้วกันครับว่ามันสามารถลงผ่านได้จริงๆ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผ่านได้ปกติเลยสำหรับตัวเซตนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ใน Discord นั่นเอง ก็ขอโทษที่ความช้านะครับพอดีเมื่อคืนบ้านไฟตกนะครับ ก็ มีมาหยุดก่อน ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผ่านได้ปกติเลย ผมก็จะแจกตัวนี้นะครับ ลงใน Discord ด้วยนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราเจอคลิปหน้า